เดินตาม เดี๋ยวเดินนำ ไป
เออเดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน
เออ
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยค่ะ เฮ็ดคลิปน้ำเลยเร็ว
เออ เออทำคลิปไปด้วย
นั่ง
เดี๋ยวพาตะเวน รอบวัด ท่าซุง นะครับอยู่บ้านอยู่ใกล้บ้านเกษตรนะครับผมระยะห่างจากบ้านก็ประมาณสัก8 กิโล8 กิโลหรือ10 กิโลนะครับผมอันนี้ก็เหมารถอย่างนี้นะครับรถเขาเรียกว่ารถรางเนาะรถรางนะครับผมก็ คนละ5 บาท เนี่ยถ้าไม่อยากจะเดินก็ มีรถนะครับมีรถพาขี่เที่ยวชมนะครับผมฝั่งนู้นก็จะเป็นโบสถ์อะไรโบสถ์ทองเหรอ โบสถ์อะไรนะป๋า
ปราสาททองคำ
ปราสาททองคำเดี๋ยวป๋าเขาจะพาไปนี่
แถวนี้เจดีย์เนาะ
ครับมีงานวัดงานประจำปีจะมาทำที่ศาลา12 ไร่นะครับ
เนี่ยแม่อยู่เนี่ย
ส่วนด้านขวาก็จะเป็นโรงทาน4 ไร่นะครับ
มา ทุกสารทิศเลย เมืองเท่าพุ่นพุ่นลูกท่าน
ถ้าเราหิวเราเข้าได้เลยนะครับ
โอ้โหใหญ่มากนะครับ โอ้โหอยู่ใกล้ๆบ้านแต่ว่าก็ยังไม่เคยมาเนาะในครั้งแรกเลยนะครับผมก็ได้จังหวะนะครับน้องสาวมาเที่ยวหาด้วย ก็เลยมา พามาดูมาชมนะครับเผื่อท่านไหนยังไม่เคยมานะ
ครับขวามือเราก็ปราสาททองนะครับขึ้นชมสวยงามได้ถึง3 ชั้นเลยนะครับ
ไหน
ครับเดี๋ยวเรา
ที่นี่อันดับหนึ่งเนาะ
ครับขึ้นไปหลงด้านบนสักพักหนึ่งก่อนนะครับบ่าย 2วิหารแก้วจะเปิดนะครับ
อืม อ๋อ อันนี้ปราสาททอง เป็นไงโอ้ด้านหลังได้วิวอ่ะนุ่น <laughs> อันนี้ปราสาททอง
ครับผมคนละ5 บาทนะครับ
คนละ5 บาท
โอ้จบตรงนี้เหรอ
ครับผมเดี๋ยวจะมีรถวนมาตลอดเราขึ้นอีกชั้นหนึ่งก็จ่ายเขาอีกคนละ5
อ๋อ
บาท
โอ้
ขอบคุณครับ
ไปลูกมา
คนละ5 บาทนะ
เท่าไหร่เนี่ย
ค่ารถนะครับคนละ5 บาทอ่ะ
รวมหมดเลย
เท่าไหร่ครับ นับคนให้เขาปาเขาหน่อย ผ่านเลยนะก็ใคร อันนี้ จ่ายแล้ว นี่คือปราสาททองนับให้ป้าเขาหน่อย สวยมาก เออสวยสวยสวย ไปไป ใครชอบแดดก็เอา
ส่วนพระกับผู้ชายก็ให้อยู่ป่าปริวาสนะครับ
แค่กันน้อยเต้นกันเกิดก็อีก
<laughs>
ร้อยมันมาแบบ
เออ ใหญ่มากนะครับ
ดี อยากมา ปิดเทอมใหญ่นะ
ครับขวามือเราก็จะเป็นวิหารแก้วนะครับเปิดบ่าย 2นะครับ
ไอ้ติปิดเทอมใหญ่ไหมสิมา
โอ้คนรอเพียบเลย เนี่ยตอนนี้เป็นวิหารแก้วนะครับผมโอ้โหอย่างสวย
ครับผม
ฝรั่งนะครับ ฝรั่งต่างชาติเยอะฝรั่งเยอะมากเลย แต่เราเวลาน้อยเดี๋ยวปีหน้าเขามาใหม่
ครับเหลือเวลาอีก15 นาทีเปิดนะครับ
หอมน่ากินเนาะ <laughs> ขนมปังก็หอม <laughs> หอม
คนก็กินได้
พี่ หอมน่ากิน เออ
ไอ้ติ้มใจแล้ว
โลกินน้ำมาโล เหรอ
แพงกว่าเงินบาท
ไป ติมฝั่งนี้ลูก เต็มโอ้โห เอาฝั่งนั้นก็ได้ฝั่งนั้นก็ได้นะฝั่งนี้ จะได้มาเยอะมันจะได้มาเยอะ <laughs> ค่อยๆให้มัน ปลาเยอะมาก ที่นี่ คือวัดท่าซุงนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ ให้อาหารปลานะครับผมปลาหมึกเยอะ มาก
หลานมาพี่เกมมาพี่
ขึ้นบน
ระวังตกนะ
ให้ดูกัน
แม่เดี๋ยวแม่ชี้ให้
ไปได้ไหน
ระวังตกนะ
อืม
ไอ้เมมี่มานี่มานั่งกับยายมานั่งตรงนี้ มายายมา มาทางนี้ ยายมา มาเร็ว เอาวางไว้ก่อน ดูใกล้ๆ ดูตรงนี้เร็ว
ปลาเผือกก็มีนะครับผม ปลาบึกเผือก นะ